สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาคุยกันเรื่องใหม่ๆบ้างนะคะ เป็นเรื่องทางเลือกอีกทางหนึ่ง หรือสิ่งอำนวยความสะดวกอีกทางหนึ่ง ก็เรื่องที่จะคุยวันนี้ก็เป็นเรื่องที่กำลังจะต้องทำอยู่ขณะนี้ค่ะ คือการอบรมล่ามภาษามือทางโทรทัศน์นะคะ ทุกคนก็คงคุ้นชินแล้วนะคะ ในปัจจุบันนี้ว่ามีล่ามภาษามือในรายการข่าวของทีวีทุกช่องก็ว่าได้นะคะ อันนี้ก็เป็นกฎหมายเกี่ยวกับการสื่อสารและประกาศของกสทช.ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการสื่อสารของประเทศเรานะคะ กสทช.เนี่ยก็มีประกาศว่ารายการโทรทัศน์ต่างๆที่ทำเพื่อประชาชนออกอากาศทางทีวีดิจิตอลเนี่ยนะคะ ก็เนื่องจากว่าทีวีดิจิตอลเนี่ยต้องใช้คลื่นความถี่ของทางราชการ ทีนี้สถานีทุกสถานีที่ออกทางดิจิตอลก็จะต้องมีบริการสาธารณะให้กับประชาชนผู้ชมนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนที่อาจจะมีข้อจำกัดในการเข้าถึงข้อความ เช่น คนหูหนวก คนตาบอดนะคะ เพราะว่าคนหูหนวกเห็นแต่ปากก็ไม่เข้าใจนะคะว่าคนเนี่ยพูดว่าอะไร เพราะเขาไม่ได้ยินเสียงพูด คนตาบอดก็ได้ยินแต่เสียง แต่ไม่ทราบว่าภาพนั้นเป็นอย่างไรนะคะ กสทช.เนี่ยก็เปิดบริการสาธารณะเหล่านี้ขึ้น คือว่าคนตาบอดให้มีเสียงบรรยายภาพประกอบว่าในภาพนั้นขณะนี้มีภาพอะไรอยู่บ้าง เพื่อจะให้คนตาบอดเนี่ยนึกภาพออกว่าในเสียงที่ตัวเองได้ยินนั้นนะขณะนี้มีภาพอะไรอยู่ ความเข้าใจก็จะได้ชัดเจนขึ้น การเข้าถึงข่าวสารก็จะได้ชัดขึ้นนะคะสำหรับคนหูหนวก เราก็จะเห็นว่าล่ามภาษามือทำมือกันมือเป็นระวิงทีเดียวนะคะ นั่นคือเขากำลังสื่อสารกับคนหูหนวก ให้คนหูหนวกเข้าใจว่าที่นักข่าวพูดที่มีคนพูดมีเสียงพูดต่างๆเนี่ยหมายความว่าอะไรอะไรเกิดขึ้น เห็นแต่ภาพอาจจะไม่เข้าใจว่าอะไรเกิดขึ้นไม่ชัดเจนนะคะ ล่ามภาษามือก็จะช่วยคนหูหนวกให้เข้าใจได้ทางหนึ่งนะคะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังจะมีแคปชั่นคือคำบรรยายแทนเสียงจะช่วยคนหูหนวกแล้วก็ประชาชนอีกกลุ่มหนึ่ง เช่นผู้สูงอายุที่เราได้ยินไม่ชัดแล้วเราก็จะได้อ่านได้ หรือว่าคนที่กำลังทำอย่างอื่นอยู่ท่ามกลางประชาชนทั้งหลาย เราต้องการจะดูข่าวตัวนี้ด้วย แล้วก็ถ้าเขามีแคปชั่น เราก็ไม่ต้องเปิดเสียง เราก็สามารถอ่านได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่กสทช.มอบให้กับประชาชนค่ะ คราวหน้าพบกันใหม่เพื่อจะเล่าในเรื่องรายละเอียดของบริการที่จัดให้คนหูหนวกโดยตรงนะคะ สวัสดีค่ะ